สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ใครที่อยากมีคนรักใจจะขาด หรือสาวๆ ที่คิดจะมีความรักด้วยเหตุผลแบบที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องระวังครับ เพราะว่าคุณอาจจะทำให้คนที่เข้ามาคบด้วย เจ็บเอาได้ง่ายๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 เหตุผลผิดๆแบบนี้ อย่าคิดมีรัก ลองมาดูเหตุผลติดอันดับของคนอยากมีแฟนแบบนี้ แล้วพิจารณาดูว่าคุณเข้าข่ายหรือเปล่า ถ้าใช่แล้วก็ขอเตือนให้รีบหยุดยั้งความต้องการแบบผิดๆของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ จะดีกว่านะครับ ข้อที่ 1 อยากมีรักเพราะเหงา มาตรฐานการเลือกผู้ชายของคุณจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะคุณขอแค่รักใครก็ได้ ที่เข้ามาช่วยทำให้คุณหายเหงา แล้วพอหายเหงาแล้ว เขาก็หมดความสำคัญ แล้วคนที่ตกลงคบกันเป็นแฟนไปแล้วล่ะครับ จะให้เขาทำอย่างไร เลิกเลยใช่ไหม แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับ เพราะถ้าคุณเหงาอีกเมื่อไหร่ ก็ต้องหาคนมาแก้เหงาคนใหม่อีกต่อไปเรื่อยๆครับ ข้อที่ 2 อยากมีรักเพราะแรงดึงดูดทางกาย คุณเจอผู้ชายคนนี้ทีไร สารเคมีในร่างกายเป็นวิ่งพลุ่งพล่านทุกที คุณคิดว่าฉันพร้อมแล้วที่จะมีความรักกับเขา แต่ช้าก่อนครับ นั่นอาจจะเป็นแค่ปฏิกิริยาทางเคมีในร่างกายที่ตรงกันเท่านั้นครับ ถ้าคุณคิดจะสานสัมพันธ์กับชายคนใด ควรให้เกิดปฏิกิริยาทางใจมากกว่านะครับ ความสัมพันธ์ทางกายกับความรักทางใจ มันไกลกันมากโขเชียวนะครับ ข้อที่ 3 อยากมีรักเพราะถูกกดดัน คุณไม่เคยมีแฟนมาก่อน จึงอยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณมีดีพอที่จะมีแฟนได้เหมือนกันครับ หรือแบบว่ามีแต่คนถามคุณว่าอายุปูนนี้แล้วทำไมยังไม่มีแฟนสักที เอาละสิครับทีนี้คุณก็บอกกับตัวเองว่าฉันต้องรีบหาแฟนก่อนที่จะว้าเหวไปกว่านี้ คุณครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณกำลังสร้างความสัมพันธ์แบบผิดๆอย่างใหญ่หลวง เพียงเพราะต้องการผู้ชายสักคนมาลดความกดดันของคุณเอง อย่าทำเลยครับ มันไม่ดีเลยครับ ข้อที่ 4 อยากมีรักเพราะหาความมั่นคง ความเชื่อที่ว่าการมีคู่รักนั้นสามารถสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ ทั้งทางสังคมและการเงิน เป็นความเชื่อที่ผิดถนัดครับ เพราะเท่ากับว่าถ้าเลิกคบกับแฟนเมื่อไร ความมั่นคงในชีวิตของคุณก็ต้องหายไปด้วยอย่างนั้นหรือครับ ทั้งที่ชีวิตที่มั่นคงสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องคอยให้เจ้าชายคนไหนมาสร้างให้คุณหรอกครับ เชื่อผมเถอะ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 4 เหตุผลผิดๆแบบนี้ อย่าคิดมีรัก ความรักนั้นคุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ก็จริง แต่คนที่เราจะร่วมสร้างด้วยนั้น ต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจเหมือนๆกันกับเราครับ และความรักที่สร้างขึ้นก็จะเป็นความรักที่แท้จริง เฉพาะของคนสองคนเท่านั้นครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก campusstar.com ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ